10 อันดับดาวเคราะห์ที่มนุษย์อาจอาศัยอยู่ได้ อันดับที่ 10 Tau Ceti e Tau Ceti e ถูกค้นพบเมื่อเดือนธันวาคมปี 2012 อยู่ห่างจากโลก 11.9 ปีแสง มีขนาดใหญ่กว่าโลก 4.3 เท่า โดยหมุนรอบดาวฤกษ์หนึ่งรอบ 168 วัน บรรยากาศของดาวดวงนี้อาจเป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนพอเหมาะต่อสิ่งมีชีวิต หรือไม่ก็ร้อนแบบสุดขั้วแบบดาวศุกร์ อันดับที่ 9 ดาว Kepler-283c ดาว Kepler-283c เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ในกลุ่มดาวหงส์มีระยะห่างจากโลกประมาณ 1,700 ปีแสง มีขนาดใหญ่ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะของเราเล็กน้อย เชื่อว่ามีดาวบริวารโคจรอยู่รอบอีก2ดวง แต่อุณหภูมินั้นยังสูงกว่าจะมีน้ำอยู่บนดาวดวงนั้นได้ 1 ปีบนดาวดวงนี้เท่ากับ 93 วันบนโลก ซึ่งเป็นเวลาที่ใช้ในการโคจรรอบดาวฤกษ์ครบรอบพอดี อันดับที่ 8 EPIC 201367065 EPIC 201367065 เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ในกลุ่มดาวสิงโต อยู่ห่างจากโลกประมาณ 150 ปีแสง เป็นดาวเคราะห์แดงขนาดครึ่งหนึ่งของดวงอาทิตย์ มีดาว3ดวงเป็นบริวาร ทุกๆ 44 วันของโลก เวลาบนดาวดวงนั้นจะผ่านไป 1 ปี อันดับที่ 7 Gliese 832c Gliese 832c มีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ 5.4 เท่า อยู่ห่างจากโลก 16 ปีแสง มีอุณหภูมิใกล้เคียงกับโลก และอาจมีภาวะเอื้อต่อสิ่งมีชีวิต ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการค้นพบดาวเคราะห์ Gliese 832b ในปี 2009 ที่มีลักษณะเป็นดาวเคราะห์น้ำแข็ง ขนาดใกล้เคียงกับดาวพฤหัสบดี ใช้เวลาโคจรรอบดาวฤกษ์ 36 วัน และได้รับพลังงานจากดาวฤกษ์โดยเฉลี่ยใกล้เคียงกับโลกของเรา ที่ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ทำให้ดาวเคราะห์ดวงนี้มีอุณหภูมิใกล้เคียงกับโลกทำให้มันมีลักษณะเป็นดาวเคราะห์หินคล้ายกับโลก super Earth แต่เนื่องจากมันมีช่วงฤดูกาลที่ยาวนาน และชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมาก นักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่ามันอาจมีสภาพบรรยากาศคล้ายกับดาวศุกร์ซูเปอร์วีนัสซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีอุณหภูมิสูงมาก จึงไม่เหมาะสมในการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต อันดับที่ 6 ดาว Kepler-452b ดาว Kepler-452b อยู่ในกลุ่มดาวหงส์ห่างจากโลกประมาณ 1,400 ปีแสง ถือเป็นลูกพี่ของโลกก็ว่าได้ มันมีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง 60%แม้จะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ แต่ดวงดาวนี้ก็ได้รับพลังงานต่างๆ เหมือนกับโลกจากดาวฤกษ์ดวงอื่น นักธรณีวิทยาเชื่อว่ามันมีชั้นบรรยากาศที่หนากว่าโลก และภูเขาไฟที่ยังตื่นอยู่บนดาวดวงนั้น แรงดึงดูดบน Kepler-452b มากกว่าโลก 2 เท่า และใช้เวลา 385 วันในการโคจรรอบดาวแคระเหลือง คุณสมบัติที่คล้ายคลึงกันมากกับโลกคือ การก่อตัวของมันเกิดขึ้นเมื่อ 6,000 ล้านปีที่แล้ว มันจึงมีอายุมากกว่าโลกเพียง 1.5 พันล้านปี ซึ่งช่วงเวลาที่คล้ายคลึงกันนี้ เหมาะสมแก่การเกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างมาก และทั้งหมดนี้ทำให้ Kepler-452b กลายเป็นอันดับหนึ่งในการจัดอันดับดวงดาวที่มนุษย์อาจอยู่รอดได้ของเรา อันดับที่ 5 ดาวเคปเลอร์ 62e นักดาราศาสตร์ประจำศูนย์วิจัยเอเมสขององค์การนาซาซึ่งเป็นหัวหน้าทีมผู้เชี่ยวชาญที่ค้นพบดาวเคราะห์ทั้งสองดวง กล่าวว่าดาวเคราะห์ดังกล่าว เป็น2ใน 5 กลุ่มดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์เคปเลอร์ 62 ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะ ซึ่งตั้งอยู่ในกลุ่มดวงดาวที่เรียกว่าไลรา โดยอยู่ห่างจากโลกราว 1,200 ปีแสง โดยดาวเคราะห์ดวงแรกมีชื่อว่าเคปเลอร์ 62e ส่วนดาวเคราะห์อีกดวงชื่อเคปเลอร์ 62f และอาจเรียกได้ว่าเป็น super Earth เนื่องจากมีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราประมาณ 1 เท่าครึ่ง หรือคิดเป็น 40% และ 60% ตามลำดับ พวกมันโคจรรอบดาวแม่ ซึ่งมีอายุราว 7,000 ล้านปี หรือมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา 2,500 ล้านปี อันดับที่ 4 เคปเลอร์ 442b ดาวเคปเลอร์ 442b เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ในกลุ่มดาวพิณเช่นเดียวกับเคปเลอร์ 38b มีระยะห่างจากโลกประมาณ 1,100 ปีแสง ขวบปีของมันจะเพิ่มขึ้นทุกๆ 112 วันของโลก ขนาดของมันเท่ากับ 1 ใน 3 ของโลก มีเพียง 2 ใน 3 ของพื้นที่เท่านั้นที่ได้รับแสงอาทิตย์ นั่นหมายความว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของมันจะอยู่ที่ 32 องศาฟาเรนไฮต์หรือก็คือ 0 องศาเซลเซียสนั่นเอง อันดับที่ 3 Gliese 667c Gliese 667c เป็นดาวที่อยู่ในกลุ่มดาวแมงป่องนั่นเอง อยู่ห่างออกไปแค่ 22 ปีแสง ใช้เวลาโคจรรอบดาวฤกษ์ประมาณ 28 วันของโลก เป็นดาวเคราะห์แดงที่มีขนาดประมาณ 1 ใน 3 ของดวงอาทิตย์ ถือเป็นหนึ่งในดาวที่อยู่ใกล้โลกที่สุด มีเพียงอีก100 กว่าดวงเท่านั้นที่คั่นกลาง โดยเราสามารถมองเห็นมันได้รางๆผ่านกล้องโทรทรรศน์ อันดับที่ 2 เคปเลอร์ 29e เคปเลอร์ 29e มีขนาดใกล้เคียงกับโลก และโคจรรอบดาวฤกษ์เอื้ออาศัยที่จะเกิดสิ่งมีชีวิตได้ โดยมีการโคจรรอบดาวฤกษ์ 34.1 วัน นาซาประกาศการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2014 อันดับที่ 1 เคปเลอร์ 438b เคปเลอร์ 438b ได้ชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ที่คล้ายโลกมากที่สุด เป็นเพราะเคปเลอร์ไม่เพียงมีขนาดใกล้เคียงกับโลกของเรามากที่สุด คือมีขนาดใหญ่กว่าโลกเราเพียง 12% เท่านั้น ยังอยู่ในวงโคจรรอบดาวฤกษ์ของตัวเอง ในระยะที่ใกล้เคียงกับระยะห่างระหว่างโลกของเรากับดวงอาทิตย์มากที่สุดอีกด้วยทำให้เคปเลอร์ 438b ได้รับแสงสว่างมากกว่าโลกของเราแค่ 40% ทำให้อุณหภูมิบนพื้นผิวใกล้เคียงกับบนพื้นโลก แต่เชื่อกันอีกว่าไม่ช้าไม่นานเคปเลอร์ 438b ก็น่าจะหลุดจากตำแหน่งนี้ไป เพราะมีดาวเคราะห์ดวงอื่นๆที่มีความคล้ายคลึงกับโลกของเรามากกว่า ถูกใจกดไลค์โปรด Subscribe ข้างล่างขอบคุณ